แม่งเอ๋ยมีเรื่องเล่าในวงการฟุตบอลไม่กี่เรื่องหรอกครับ ที่ต่อให้เล่าซ้ำสักกี่ร้อยกี่พันครั้ง ขนแม่งก็ยังลุกทุกครั้งที่ได้ฟัง มีไม่กี่เรื่องที่มันหลุดโลกซะจนเหมือนเป็นบทภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่เขียนบทได้โคตรจะน้ำเน่า แต่มันดันเกิดขึ้นจริง และถ้าจะให้พูดถึงเรื่องเล่าที่ว่านั้น มันไม่มีเรื่องไหนที่จะยิ่งใหญ่ บ้าคลั่ง และเหลือเชื่อ ได้เท่ากับค่ำคืนวันที่ 25 พฤษภาคม ปี 2005 ณ สนามอาตาเติร์ก โอลิมปิก สเตเดียม เมือง Istanbul ประเทศตุรกีอีกแล้ว ค่ำคืนที่สโมสรฟุตบอลแห่งหนึ่ง ที่สภาพทีมป้อแป้ มีนักเตะอย่างจิมมี่ตราโอเร่ อีกอร์บิสคาน มิลานบารอส อยู่ในทีมต้องลงทำศึกนัดชิงเจ้ายุโรป กับทีมที่ได้ชื่อว่า โคตรทีมแห่งยุค ทีมที่มีแต่นักเตะระดับตำนานเดินกันให้ว่อนเต็มสนาม ค่ำคืนที่ถูกขนานนามว่า The Miracle of Istanbul ค่ำคืนที่พระเจ้าตัดสินใจถอดเสื้อสีขาวของสวรรค์ แล้วสวมเสื้อสีแดงเพลินของหงส์แดง Liverpool ถ้าคุณยังเด็กเกินไปที่จะได้ดูมันแบบสดๆ หรือถ้าความทรงจำของคุณมันเลือนลาง งั้นก็นั่งลงดีๆครับ แล้วผมจะพาท่านย้อนเวลากลับไป สัมผัสกับทุกนาทีแห่งความบ้าคลั่งในค่ำคืนนั้น อีกครั้ง ก่อนพายุจะโหมกระหน่ำ ความหวังลมๆแล้งๆของเดอะค็อปก่อนจะไปถึงนรกและสวรรค์ในค่ำคืนนั้น เราต้องเข้าใจบริบทกันก่อน Liverpool ในฤดูกาล 2004/5 ภายใต้การคุมทีมของราฟาเอล เบนิเตส ปีแรกมันคือทีมที่โคตรจะกระท่อนกระแท่น ในลีกพวกเขาจบแค่อันดับ 5 ตามหลังแชมป์อย่างเชลซีถึง 37 แต้ม และที่อุบาทว์กว่านั้นคือ แม่งจบอันดับต่ำกว่าคู่รับร่วมเมืองอย่างเอเวอร์ตันเสียอีก สภาพทีมก็อย่างที่บอกไป กองหลังมีไอจิมมี่ตราโอเร่ที่พร้อมจะทำลูกส้นตีนไซก๋อยเข้าประตูตัวเองได้ทุกเมื่อ กองกลางมีบิสคานที่บางวันก็เล่นเหมือนซีดาน บางวันก็เล่นเหมือนหลานซีดาน กองหน้าก็มีบารอสที่วิ่งเป็นม้าแต่จบสกอร์ได้น่าปวดตับ มันคือทีมของพวกกรรมกรลูกหนังที่มีอัจฉริยะอย่าง StevenGerrard แบกทีมไว้บนบ่าคนเดียว แล้วดูคู่ชิงของพวกพี่แกสิครับ ปีศาจแดงดำ ACMilan เชี่ยเอ้ย แค่ไล่ชื่อก็ขนหัวลุกแล้ว ผู้รักษาประตู ดีด้า กองหลัง คาฟู ยาบสตัม อเลสซานโดเนสตา เปาโลมันดินี กองกลาง อังเดียปีโล เจนาโรกาตูโซ คาแลนเซดับ กาก้า กองหน้า อังเดรเชฟเชนโก และเออร์นันเครสโป นี่มันทีมรวมดาราโลก แต่ละคนคือตำนานในตำแหน่งของตัวเอง ภายใต้การคุมทีมของจอมแท็กติก คาร์โล อันเชลอตตี ก่อนเกม กูรูทุกสำนักฟันธงเป็นเสียงเดียวกัน มิลานแชมป์ชัวร์ Liverpool มาถึงนี่ก็บุญแล้ว สกอร์น่าจะขาด แฟนหงส์เองลึกๆในใจก็รู้ดี ว่าโอกาสมันริบหรี่เหลือเกิน แต่ความหวังมันคือสิ่งเดียวที่พวกเขามี พวกเขาแห่กันไปที่ Istanbul นับหมื่นๆชีวิต เพื่อไปร้องเพลง You Never Walk Alone ให้ดังกระหึ่ม ถึงแม้ผลจะออกมาเป็นยังไงก็ตาม แต่ใครจะไปคิดวะว่าค่ำคืนนั้นความหวังลมๆแล้งๆ มันจะกลายเป็นเรื่องจริง 45 นาทีในนรก ความฝันที่แหลกสลาย เกมเริ่ม นาทีที่ 1 ยังไม่ทันที่เก้าอี้จะอุ่นตูด มิลานได้ฟรีคิก ปีโลเปิดเข้ามา แล้วก็เป็นเปาโลมันดินี่ ตำนานกองหลังที่ปกติไม่ค่อยจะยิงประตู วิ่งเข้ามายิงตู้มเดียวหาย 1-0 ช็อก ทั้งสนามเงียบกริบ มีแต่เสียงโห่ร้องของแฟนบอลมิลาน เดอะคอปหน้าซีดเป็นไก่ต้ม ไอ้เหี้ย นี่มันยังไม่ถึงนาทีเลยนะเว้ย Liverpool พยายามจะตั้งเกม แต่สู้ไม่ได้เลย แดนกลางของมิลานที่นำโดยปีโล เซดอฟนากาก้า มันคือคนละชั้น พวกเขาครองเกมไว้ได้หมด ส่วนเกมรุกของ Liverpool ก็โดนคู่เซนเตอร์ระดับโลกอย่างสตัมและเนสตาเก็บกินเรียบ หายนะมันยังไม่จบ แฮร์รี่คิว นักเตะที่ราฟาคาดหวังไว้ ดันมาเจ็บ ต้องเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่นาทีที่ 23 ส่งวลาดิเมียร์สไมเซอร์ลงมาแทน แล้วนรกของจริงก็มาเยือน นาทีที่ 39 กาก้าโชว์สเต็ปเทวดา ลากบอลจากกลางสนาม แทงทะลุช่องให้เชฟเชนโก้หลุดเข้าไป เชว่าตบกลับมาให้เออร์นันเครสโบแปเข้าไปนี่ง่าย 2-0 จบแล้ว ทุกอย่างมันจบแล้ว เดอะคอปหลายคนเริ่มน้ำตาซึม ความหมองที่เคยมีมันพังทลายลงตรงหน้า แต่เดี๋ยวก่อน นรกมันยังมีชั้นที่ลึกกว่านั้น นาทีที่ 44 ก่อนหมดครึ่งแรกแค่นาทีเดียว กาก้าคนเดิมโชว์อีกแล้วครับ พี่แกพลิกบอลหนีเจอราร์ดก่อนจะจ่าย killer pass ที่สวยงามที่สุดลูกหนึ่งในประวัติศาสตร์นัดชิง บอลโค้งผ่านกองหลัง Liverpool ทั้งแผง ไปเข้าทางเออร์นันเครสโปที่วิ่งสอดขึ้นมา ก่อนจะชิปข้ามตัวเยอจีดูเด็กเข้าไปอย่างเหนือชั้น 3-0 Game over มันคือคำนี้คำเดียวที่ผุดขึ้นมาในหัว กล้องจับไปที่แฟนบอล Liverpool บางคนร้องไห้ บางคนนั่งนิ่งเหมือนวิญญาณออกจากร่าง บางคนก่นด่าโชคชะตา ในห้องแต่งตัวตอนพักครึ่งแรก บรรยากาศมันคงเงียบเหมือนป่าช้า นักเตะ Liverpool คงหมดอาลัยตายอยาก พวกเขากำลังจะโดนสอนบอลในเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ส่วนฝั่งมิลาน พวกเขาน่าจะเริ่มฉลองกันในใจไปแล้ว นักเตะบางคนอาจจะคิดถึงตอนชูถ้วย คิดถึงปาร์ตี้หลังเกม มันไม่มีทางเป็นอื่นได้ ไม่มีทีมไหนในโลกที่จะกลับมาจากสกอร์ 3-0 ในนัดชิง ChampionsLeague ได้ ไม่มี จนกระทั่งค่ำคืนนั้น 6 นาทีแห่งความบ้าคลั่ง ปาฏิหาริย์ที่เริ่มต้นจากเสียงเพลง ครึ่งหลังเริ่มขึ้นในขณะที่นักเตะ Liverpool กำลังจะเดินออกจากอุโมงค์ด้วยสภาพเหมือนซากศพ พวกเขาก็ได้ยินเสียง เสียงที่ดังกระหึ่มมาจากอัฒจันทร์ฝั่งเดอะคอปมันไม่ใช่เสียงโห่ ไม่ใช่เสียงด่า แต่มันคือเสียงเพลง You Never Walk Alone แฟนบอลหลายหมื่นคนยืนขึ้น ชูผ้าพันคอ แล้วพร้อมใจกันเปล่งเสียงร้องเพลงนี้ออกมาดังเท่าที่พวกเขาจะทำได้ มันคือเสียงเพลงที่บอกกับนักเตะว่า พวกมึงไม่ต้องเดินเดียวดาย ต่อให้จะแพ้ 10-0 พวกกูก็ยังอยู่ตรงนี้ StevenGerrard เล่าในภายหลังว่า เสียงเพลงนั้นมันปลุกเรา มันทำให้เรารู้ว่าเราไม่ได้สู้เพื่อตัวเอง แต่เราสู้เพื่อคนเหล่านี้ ราฟาเบนิเตสแก้เกม เปลี่ยนเอาสตีฟฟินแนนออก แล้วส่งดิทมาฮามันลงมาช่วยแพ็กแดนกลาง เพื่อถล่มกาก้า แล้วดันยอนอาเน่รีเซ่ขึ้นไปเล่นสูงขึ้น แล้วปาฏิหาริย์ก็เริ่มต้นขึ้น นาทีที่ 54 รีเซ่ที่ถูกดันขึ้นสูง ได้โอกาสเปิดบอลจากริมเส้นฝั่งซ้าย บอลลอยเข้ามาในกรอบเขตโทษ แล้วก็เป็น StevenGerrard กัปตันทีมที่เทคตัวขึ้นโหม โหมแบบสะบัดคอสุดชีวิต บอลย้อยเสียบเสาสองเข้าไปอย่างสวยงาม 3-1 เจอราร์ดไม่ดีใจ เขารีบวิ่งไปเก็บบอลแล้วหันไปโบกมือปลุกเร้าแฟนบอล ปลุกเร้าเพื่อนร่วมทีม เฮ้ย มันยังไม่จบ เรายังกลับมาได้ แววตาของเขามันคือแววตาของผู้นำ นาทีที่ 56 เพียงแค่ 2 นาทีต่อมาวลาดิเมียร์สไมเซอร์ นักเตะที่ถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรอง นักเตะที่กำลังจะเล่นนัดสุดท้ายให้สโมสร ได้บอลนอกกรอบเขตโทษ เขาตัดสินใจลองส่องไกล บอลพุ่งเรียดผ่านมือนายทวารระดับโลกอย่างดีด้าเข้าไปตรงตาข่าย 3-2 เชี่ยเอ้ย เกิดอะไรขึ้น สนามแทบแตก เดอะคอปกรีดร้องเหมือนคนบ้า นักเตะมิลานหน้าเหวอ พวกเขาไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น จากที่คุมเกมได้ทุกอย่าง ตอนนี้ทุกอย่างมันกลับตาลปัตร ความกดดันถาโถมเข้าไปที่ทีมจากอิตาลี พวกเขาเริ่มรวน เริ่มเสียสมาธิ แล้วในช่วงท้ายของการต่อเวลาพิเศษ นาทีที่ 117 มันก็มีจังหวะที่ควรจะเป็นประตูชัยของมิลาน บอลถูกเปิดจากด้านข้าง อังเดรเชฟเชนโก เจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ได้โหม่งจ่อๆระยะไม่ถึง 6 หลา เยอจีดูเด็กพุ่งปัดได้ แต่บอลยังไม่พ้นอันตราย มันกระดอนกลับมาเข้าทางเชฟเชนโกคนเดิม เขาซ้ำดาบสองจ่อๆเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง ประตูแน่นอน 100%ไม่มีทางที่จะไม่เข้า แต่เยอจีดูเด็กที่ล้มไปแล้ว ใช้สัญชาตญาณยกมือขึ้นมาปัดบอลที่กำลังจะข้ามเส้น บอลลอยข้ามคานออกไปอย่างเหลือเชื่อ The Double Save การเซฟ2จังหวะที่มันเป็นไปไม่ได้ เชฟเชนโกกุมหัวไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง อันเชลอตตี้ทรุดลงไปกับพื้น ทุกคนในสนามอ้าปากค้าง มันคือสัญญาณจากเบื้องบนที่บอกว่าค่ำคืนนี้มันเป็นของ Liverpool การเต้นสปาเกตตี้และถ้วยแชมป์ที่หูใหญ่ที่สุดในยุโรป จบ 120 นาที สกอร์ยังคง 3-3 ต้องตัดสินด้วยการยิงจุดโทษ และตรงนี้เองที่เยอจีดูเด็กกลายเป็นพระเอกเต็มตัว คาราเกอร์เดินไปบอกยูเด็กให้ทำอะไรสักอย่าง เพื่อรบกวนสมาธินักเตะมิลาน ให้เลียนแบบบรูซ กรบเบลล่าตำนานผู้รักษาประตูของทีมในนัดชิงปี 1984 ที่เต้นยึกยือเหมือนขาไม่มีกระดูก ที่เรียกว่า Spaghetti Legs แล้วเยอจีดูเด็กก็ทำ พี่แกเต้นยึกยือบนเส้นทำตัวเหมือนคนบ้า แซจินโย มิลาน คนแรก ยิงข้ามคาน Liverpool นำหามัน Liverpool คนแรก ยิงเข้าไป Liverpool นำ1-0 ปีโล มิลานคนที่ 2 ยูเด็กเซฟได้ Liverpool นำ1-0 จิบรีซิเซ่ Liverpool คนที่ 2 ยิงเข้าไป Liverpool นำ2-0 ยอนดานโทมัสสัน มิลานคนที่ 3 ยิงเข้าไป Liverpool นำ2-1 รีเซ่ Liverpool คนที่ 3 ดีด้าเซฟได้ Liverpool นำ2-1 กาก้า มิลานคนที่ 4 ยิงเข้าไป เสมอ 2-2 สไมเซอร์ Liverpool คนที่ 5 ยิงเข้าไป Liverpool นำ3-2 มาถึงคนสุดท้ายของมิลานคืออังเดรเชฟเชนโก ยอดดาวยิงของโลก เขาต้องยิงให้เข้าเพื่อต่อความหวังให้ทีม ยูเด็กยังคงเต้น อังเดรเชฟเชนโกวิ่งเข้ามายิงไปกลางประตู แต่เยอจีดูเด็กพุ่งไปทางซ้าย แต่ทิ้งมือขวาไว้แล้วปัดบอลออกไปได้ Liverpool เป็นแชมป์ Liverpool เป็นแชมป์ยุโรปสมัยที่ 5 นักเตะ Liverpool วิ่งกรูกันเข้าไปหายูเด็ก แฟนบอลในสนามกรีดร้องกันจนเสียงแหบแห้ง StevenGerrard วิ่งไปสไลด์เข่าด้วยความสะใจ มันคือภาพแห่งประวัติศาสตร์ค่ำคืนนั้นมันสอนให้โลกรู้ว่าในเกมฟุตบอลอย่าพูดคำว่าเป็นไปไม่ได้ มันสอนให้รู้ว่าพลังของหัวใจและเสียงเชียร์มันยิ่งใหญ่กว่าแท็กติกหรือชื่อชั้นของนักเตะ มันคือเท